สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ที่ตลาดต้นตาลนะครับร้านนี้ผมเห็นคนเช็คอินเยอะมากนะครับผมก็เลยลิ้มลองดูนะครับเส้นใหญ่ขาลายนะครับราคาไม่แพงครับท่านผู้ชมบรรยากาศในร้านก็เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับแต่ข้างในเป็นก๋วยเตี๋ยวท่านผู้ชม ผมกินหมดไปหนึ่งถ้วยนะครับบอกไว้เลยว่าเจ้มจนมากนะครับเจ้มจนจริงๆนะครับผมถ้วยที่2นะครับเป็นบะหมี่เหลืองนะครับ ผมสั่งมานะฮะลองดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนไปดูกันเลยวับเข้าให้ครับท่านผู้ชมโอ้โหฟินมาก ผมบอกเลยลูกชิ้นเขาอร่อยมากนะครับ ผมชอบกินเนื้อนะครับสำหรับท่านที่ชอบกินหมูก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมถ้วยที่ 3 ผมก็สั่งเป็นเส้นใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ประทับใจเส้นใหญ่ The Best นะครับ อย่าลืมนะครับที่ตลาดต้นตาลขอนแก่นนะครับ ร้านอยู่ในบริเวณแถวๆอยู่ในตลาดนะฮะเดินหาเอาอย่าให้บอกหมดเลยนะครับผมตบท้ายด้วยขนมถ้วยนะครับ คู่ละ 15 บาทนะครับผมบอกไว้เลยว่าก็